คุณค่าสัตว์อะไรดี
งานเรื่องภูมิปัญญาไทยเราจะทำอะไรกันดีอะ
ไม่รู้เลยอ่ะไม่รู้จะเลือกอะไรเลย
แถวบ้านแกมีภูมิปัญญาอะไรเด่นๆบ้างไหม
โอ้โหไม่ค่อยมีเลยอ่ะแบบมันมีแต่เฉยๆอ่ะ
เฮ้ย ของที่สั่งอะ อะไรใช่ปะ เออเออเออบัญชีเดิมบัญชีเดิมเดี๋ยวโอนไปครับ อ่ะตามนั้นตามนั้น อ่าฮะ เออเออเอาเป็นที่เดิมที่เดิมจะรีบไป แล้วก็อย่าให้มีคนตามมาด้วย
เฮ้ยเฮ้ยถ่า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 ย
ใช่เหรอ
ไม่น่าใช่แล้วนะ ไม่ใช่แบบที่เราคิดหรอวะ
นี่มันกินอะไรของมันอยู่วะ
เหมือนจะเป็นกายศาสตร์เลยอะ เอ๊ะหรือไม่ใช่อะ
ใช่
เฮ้ย
เอาไหม
ใช่วะ
50 บาท
ที่บ้านแกเป็นคนทำขายเหรอ
ใช่ทำได้ขายด้วย รู้จักไหมกลุ่มแม่บ้าน โอท็อป
รู้จักรู้จักแล้วทำไมต้องทำตัวลับๆล่อๆด้วยอะ
ไม่อยากให้ใครแย่ง ไม่อยากกินคนเดียว
อ๋ออันนี้กล้วยไข่
อุ้ย
เฮ้ยงานภูมิปัญญาไง
โอ้ใช่ นี่ใช้ได้เลยเนี่ย
อันอันนี้ทำขายที่บ้านเลยใช่ไหมเราขอไปศึกษาดูงานได้ไหมพอดีได้งานภูมิปัญญาไทยมาทำอ่ะ
ใช่คิดหัวข้อไม่ได้เลยว่าจะเอานี้
อยากรู้ใช่ไหม
อืม
งั้นก็ตามมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวชวลักษณ์วาดวงศ์นะคะ
ค่ะ
ส่วนหนูชื่อนางสาวสรันพรเข็มเอ็มนะคะ พวกเราสองคนเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนขานุวิทยาค่ะ
ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาขออนุญาตสัมภาษณ์ เพื่อนำข้อมูลไปประกอบรายงาน ในรายวิชาประวัติศาสตร์วิถีใหม่ แนวทางการเรียนรู้และต่อยอดแหล่งเรียนรู้สู่ท้องถิ่นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพวกเราเนี่ยค่ะเห็นว่ากายศาสตร์กล้วยไข่ของคุณย่าเนี่ยเป็นภูมิปัญญาที่น่าสนใจค่ะ ก็เลยอยากจะมาขอรู้ขอทราบความเป็นมาค่ะว่ากายศาสตร์กล้วยไข่เนี่ยมีความเป็นมาอะไรอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ แต่ก่อนนี้ย่าก็กวนไม่เป็นหรอกกายศาสตร์กล้วยไข่นี่นะพอดีปี59เกษตรเขามาให้ย่าไปประกวดงานกล้วยไข่งานศาสตร์ไทยกล้วยไข่กำแพงเพชรเนี่ย ตอนนี้ย่าก็เลยไปประกวด มันมี11อำเภอที่เข้าประกวดกันก็ขาดไปอำเภอหนึ่งน่าจะเป็นอำเภอเมือง อ่า ก็ประกวดกันแล้วพอดีย่าก็โชคดีได้รางวัลชนะเลิศกลับมา
แล้วอย่างชื่อแบรนด์ทอแสงมีที่มาจากอะไรเหรอคะ
อ๋อก็มาที่เป็นที่มาก็คือสมาชิกในกลุ่ม มีชื่ออักษรทอกันหลายคน ก็เลยก็คิดว่าเออน่าจะเป็นทอแสง เพราะพอดีย่าก็ชอบตะวันทอแสงตอนเช้าๆด้วย
อ๋อ
เลยเป็นที่มาที่ไป แล้วก็จะได้ไม่ลำเอียงกันด้วยว่าชื่อใครมาตั้ง
เอารวมๆกันหมดเลย
<laughs> จะก็เลยเป็นทอแสง
คุณย่าคิดว่าแบรนด์ของคุณย่ามีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไง
มันก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราก็ดูแล้วก็มีความมั่นใจว่าแบรนด์ของเราเนี่ยจะพากายศาสตร์กล้วยไข่ของเราไปได้ไกลค่ะ
อ๋อ แล้ว ว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยค่ะคุณย่าตั้งใจจะเป็นกลุ่มวัยประมาณไหนนะคะ
ก็ทั้งวัยรุ่นทั้งผู้สูงอายุเลยค่ะตอนนี้ ย่าก็ได้ทดลองมาอย่างก็พวกหนูได้ลองชิมแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะ
โอ้
อ่าอร่อย
อร่อยมาก
ค่ะ
ค่ะยิ่งกินตอนร้อนๆยิ่งอร่อยค่ะแล้วก็หนูเพิ่งเคยกินที่ใช้กล้วยไข่มาทำครั้งแรกค่ะส่วนมากจะใช้เป็นข้าวเม่า
อ๋อ ค่ะ
ก็อันเนี้ยหนูรู้สึกว่าการใช้กล้วยไข่มาทำให้ติดฟันน้อยกว่า
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้มันไม่ค่อยหวานด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็เคี้ยวง่ายกว่า
ค่ะหวานน้อย
มันไม่ได้แบบหวานเจี๊ยบอะไรเงี้ย
จ้ะ
หนูรู้สึกว่ายังคงความหวานแต่ว่า ยังหวานน้อยแต่ว่ายังอร่อยอยู่
ค่ะหวานน้อยอร่อยมาก
แล้วการทำแบรนด์ทอแสงนี่มีใครได้ประโยชน์จากส่วนนี้บ้างเหรอคะ
ก็สมาชิกค่ะสมาชิกภายในกลุ่ม เพราะแบรนด์เราดังขึ้น รายได้เราก็เพิ่มขึ้น ก็สมาชิกก็จะได้เงินปันผล แล้วก็คนที่มาทำคือรับจ้างปอกอะไรไปอย่างนี้ก็จะได้เงินไปกลับบ้านไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
แล้วกล้วยไข่ที่ใช้ทำนี่รับมาจากไหนคะหรือว่าปลูกกันเองในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านจะเป็นส่วนน้อย ส่วนใหญ่ถ้าในหมู่บ้านไม่มีก็จะรับมาจากแปลงใหญ่
ก็เป็นการกระจายรายได้ให้กับเกษตรกรด้วยใช่ไหม
ค่ะ
มีสินค้าอย่างอื่นนอกจากกายศาสตร์กล้วยไข่
ก็มีพวกแปรรูปกล้วยค่ะกล้วยตากกล้วยกวน กล้วยสมุนไพรนานาชนิด กล้วยอบเนย กล้วยเค็ม กล้วยรสบาร์บีคิวรสต่างๆ อะไรก็มีจริงๆเราก็แปรรูปทุกอย่างแหละ จะ
เราช่องทางติดต่อจะขอซื้ออะไรเงี้ยค่ะ มีทางไหนบ้าง
ก็ทางเพจก็ได้ทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ แต่ทางที่ดีอะทางออนไลน์ดีที่สุด เพราะว่าคนที่ ทำเรื่องเพจก็ไม่ค่อยมีเวลา
แล้วเพจชื่ออะไรเหรอคะ
กล้วยไข่กายศาสตร์ทอแสง
อ๋อ
กดเข้าไปดูก็จะเจอ
เป็นเพจ Facebook ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วแบบนี้พวกหนูขอไปดูขั้นตอนการทำได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จากการศึกษาเรื่องกระยาสารทกล้วยไข่ทำให้นักเรียนเห็นคุณค่าของกระยาสารทซึ่งเป็นอาหารตามประเพณีสารทไทย มีหลักฐานว่าเป็นอาหารสมัยพุทธกาลแปลว่า อาหารที่ทำในฤดูสารททำจากถั่วลิสง งา ข้าวคั่ว มาผัดกับน้ำตาล เป็นอาหารตามประเพณีที่มักจะทำกันมากในช่วงสารทไทย คือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ปู่ย่าตายาย และญาติมิตรทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว และยังเป็นสัญลักษณ์ของผลผลิตทางการเกษตรที่อุดมสมบูรณ์ รวมทั้งเป็นการทำบุญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ข้าวในนา ซึ่งเป็นการเก็บพืชผลเป็นครั้งแรกอีกด้วย
ซึ่งในจังหวัดกำแพงเพชรมีประเพณีประจำปีของจังหวัด คืองานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพง เพื่อเผยแพร่กล้วยไข่ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัด และเป็นการส่งเสริมการขายกล้วยไข่ของดีของเด่นประจำจังหวัดกำแพงเพชร อีกทั้งยังมีการประกวดกายศาสตร์ ซึ่งกายศาสตร์กล้วยไข่สูตรของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบึงเสือเต้น มีรสชาติและรสสัมผัสที่ถูกใจกรรมการ จนได้รับรางวัลชนะเลิศในปีพุทธศักราช 2559 และด้วยการประชาสัมพันธ์ของเราในครั้งนี้ เชื่อว่าจะเป็นการส่งเสริมให้กายศาสตร์กล้วยไข่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ เป็นการอนุรักษ์ สืบสาน และมีส่วนร่วมในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ กายศาสตร์กล้วยไข่ ให้เป็นอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชรต่อไปอีกนานเท่านาน
เท่งปะเท่งปะเท่งปะมามาสุขใจที่ได้ลองชิมมาชิมของดีบ้านเรา